มาครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขออภัยที่ทำให้รอนานครับกับครึ่งหลังครึ่งหลังนะครับ
ไม่เหรอ
อืม
ระหว่างไดมารุเจอกับ Star Rail by Hope Town ครับซึ่งในครึ่งแรกนะครับผมเป็น
อ้าว เกมสองแล้วเหรอ
Star Rail ที่เอาชนะไปก่อนด้วยสกอร์ธง
เกมสองแล้วเหรอแชท
ยี่สิบต่อ สิบห้า นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยดีกว่าว่าไดมารุจะมีการ
ครับ
พวกเก่งๆชอบบ่น lag หรือว่า
เปลี่ยนเกมกันมาอย่างไรนะครับหลังจากที่
setting ดีๆโกงๆจะ lag เหรอไม่ครับเกมมันเป็นอย่างนี้แหละเกมมันชอบดึงกระชากเกมมัน
ตอนครึ่งแรกเนี่ยโดน Star Rail ไปเหยียบอยู่ในบ้านอยู่นานเลยนะครับแล้วไล่ออกไปไม่ได้นั่น
ชอบกระชาก frame rate ที่มันบอกว่าบ่น lag เพราะว่ามันลื่นตลอดไงมันลื่นมาตลอดถ้ามัน
อ้าว ในครึ่งหลังครับไดมารุลงสนามที่เรียบร้อยไม้สามปากหนึ่งทั้งสองทีม
lag มันจะรู้สึกได้เลยเว้ยว่าคนเล่นอ่ะเหมือนผมอ่ะ
ครับผมเหมือนทางครึ่งแรกเนี่ยทางไฟสตาร์คเรียวผมมองว่า
อ้าวเกมสองแล้วเหรอออกเกมแรกชนะไปแล้ว
ทิ้งขาดนะ โจเซฟนี่ตีพังหมดเลยครับ ไม้ตายของ
เฮ้ย
อืม
ทางฝั่งสตาร์คเรียวทำให้อ่าไดมารุเนี่ยไม่สามารถดันไปถึงไปถึงธงได้ และพอจะเก็บธงเนี่ยก็เก็บไม่ทันตลอดเพียงแค่อ่าธงที่ไดมารุได้มาเนี่ยจะเป็นการเก็บ
ไอไทยออกไปทำแก๊งรออะไรอันนี้ทีมไอไทยนะไดมารูอ่ะ
ที่ไปหล่อยเข้ามาได้เท่านั้นเลยครับ
ครับ
กะเฮียแล้วไม่ใช่ครับ
ต้องมาดูว่าไดมารุจะมีการแก้แผนอย่างไรครับในการเจอสตาร์คเรียวใน airdrop แรก ในฝั่งนี้ครับ ซึ่งไดมารุเนี่ยได้ถึงก่อนด้วยนะ อืม มาดูกันครับ
อืมถูกต้อง ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับอ้าวถ้าดูจากพื้นที่ธงนะครับถ้าดูจากพื้นที่แล้วนะครับรอบนี้เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของไดมารุนะที่ถึง airdrop ก่อนนั่นเอง
ครับ
นะครับแต่ในครึ่งแรกเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะว่าฝั่งไหนถึงก่อนก็ไม่สำคัญเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้สตาร์เรียวถึงก่อนแต่สุดท้าย
ใช่ครับ
airdrop แรกเป็นไดมารุที่ไปชิงมาแล้วได้ไป
อืม
รอดูเลยครับว่าจะเป็นใครได้ก่อนครับสตาร์เรียวพุ่งมาเหมือนจะมาแย่งอุ้ย
ขนมจุกเฮียอยู่ไหมเฮียผมพอไหมเฮีย
ได้ได้น้องดูให้ดูแข่งอยู่น้อง
มาแย่ง airdrop อยู่นะถึงจะอยู่ฝั่งที่ไกลกว่า
ไปแข่งอะไรใครแข่ง
เออ
ก็ตามแต่เหมือนจะมาแย่งๆกันอยู่นะตรงนี้
ครับผมเลือกที่จะวัดไฟกลางและเป็นป๊อกเด้งเก็บมาได้เลยครับไดมารุเก็บกล่อง airdrop มาได้แบบสบายๆเลยครับ เพราะว่าสตาร์คเรียวเลือกที่จะไม่โถมมา airdrop นะ อืม เหมือนจะมา แซมๆไว้มากกว่าว่าเขามากันกี่คนครับ แล้วก็น่าจะไปโถมที่ธงกันแล้วครับตอนนี้ครับ ไอแซสต็อกพยายามขับรถมาอยู่สตาร์คเรียวเนี่ยเสียไปแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
ผมกดผิด
ไม่เสียชีวิตเยอะมากครับใน fight
map อะไรวะเนี่ย
airdrop แรกเมื่อสักครู่ครับ
map เขาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็ยังไม่ได้ดันธงเข้าไปแต่อย่างใดครับ
ยเฮีย
ใช่ครับ
ยังขับรถบัมกันอยู่ลงหาศาสตร์อยู่ครับแล้วก็เริ่มที่จะ
map map เขาเล่นยากกันเนี่ยเฮียถ้าโดนกดแบบใต้เขาใต้อะไรเงี้ย
ลงรถนะป้องกันธงของฝั่งตัวเองหัวไดมารุนี่วิ่งมาตรงบริเวณ
มีนงมีเนินยิงอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
ธงกันหลายคนเหมือนกันแล้วเหมือนจะลงรถมาด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าลงมาเก็บอ๋อมาเก็บอ่าในเรื่องของ item box แคปซูลกันไปก่อนนะครับเอาแล้วดูครับ
ครับผม อืม
ดี เจ เอช เค ที ครับอันแน่เข้าวงเลยไหมยังครับยังไม่ลงรถนะ
อืมเกือบครับเกือบ คือถ้าไหลเบรกนิดเดียวเบรกไม่ทันเนี่ยเข้าวงแล้วนะ แล้วไดมารุนี่รอเสิร์ฟเลยครับเมื่อสักครู่ครับหน้าวงเมื่อเมื่อกี้ครับแล้วป๊อกเด้งพยายามมาเก็บกล่องครับเจอกับเบอร์เกอร์ยังไงป๊อกเด้งจะลงไหมครับ
อืม นั่นนะ อันแน่
เลือกที่จะลงเลยครับละมาหนึ่งหนึ่งกันอยู่กับเบอร์เกอร์ตรงนี้แล้วต่อยหน้าไปหนึ่งทียังไงสองที
นี่ไง โอ้ยสนับสนับเหรอ
แต่ว่าป๊อกเด้งไม่เก็บนะหรือจะเป็นการถ่วงเวลาไว้ซะมากกว่าครับแล้วต่อยมาที่เบอร์เกอร์ยังไงสองหมัดสามหมัดมาแล้วสี่หมัดห้าหมัดหกหมัดตอนนี้โอ้แล้วไหลยาวๆแล้วเบอร์เกอร์ต้องปั๊มเพียนมาก่อนเลยครับตรงนี้ครับแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไปมากกว่านี้ครับเออแยกย้ายกันครับ
ไปดีกว่า
เป็นการทักทายด้วยหมัดเล็กน้อยนะนักเลงก็ทักทายกันครับ
นะครับเพียวยี่สิบสองนะ เออทีละยี่สิบสองยี่สิบ
อืม
จุงจิ
สองนะครับสลับนะครับอ่ะ
กูเพิ่งเห็นชื่อจุงจิไอ้เหี้ย
ผ่านไปครับสองนาทีโดยประมาณสองนาทีกว่าๆครับยังไม่ได้มีการบุกเข้าสู่พื้นที่ธงแต่อย่างใดนะ
มันยังอยู่อีกเหรอวะ
ใช่ครับ
ขับรถวนกันไปกันมาเรื่อยๆแบบนี้ครับพยายามที่จะ
มันยังอยู่อีกเหรอวะไอ้จุงจิเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าสู่แบบแผนเข้าไปทุกที
อืม
นะครับไม่ได้มีการดันเอาจริงเนี่ยก็เห็นจากครึ่งแรกแหละนะครับว่าพอดันเข้าไปแล้วเนี่ยมีการโดนรอยธงกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตั้งรับรอรุกเอาไว้แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรครับทั้งสองทีมเลย
ครับไม่มีไฟใหญ่เกิดขึ้นเลยครับ มีเพียงไฟย่อยตามกล่องให้ดอกบ้างเท่านั้นเองครับ แล้วต้องมาดูนะว่ายังไงตรงนี้พยายามที่จะหาข่าวแล้วก็รอ timing ที่กล่อง airdrop ที่สองมันจะเกิดนี่เลยครับนี่นะครับ timing สำคัญครับสตาร์คเรียวครับมายึดตรงนี้เลยครับหวังที่จะเอากล่อง airdrop แล้วนะรอบนี้ครับต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงแล้วเปกาซัสเก็บจัมโบ้มาก่อนแล้วโจเซก็ไปเก็บเจเลน
โอ้
เอา
มาได้เหมือนกันแล้วตีกันเองไปแล้วครับโจเซครับตอนนี้
เพราะจุกเชียร์ทีมไหนอ้าว
แล้วเวฟครับโดนไล่จากบาร์
ไม่เชียร์แล้วผมก็ดูอย่างเดียวแล้ว
แต่ว่าโดนยิงเบรกไปแล้วเวฟนะยิงเบรกได้สวยงามแล้วโจเซฟยังไงโดนมีดลำหลังมาก่อนแล้วเก็บธงกันมาก่อนครับตรงนี้ครับขออภัยครับก็เก็บกล่อง
ภาพไม่ชัดมันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
airdrop ครับและโจเซฟเหลืออยู่คนเดียวแบบนี้ครับจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนครับเออแต่ว่าแพนด้าอีกแล้วครับโอ้โห
เอ้ย เอา
มาเก็บธงคนเดียวครับหวังที่จะเอาทีเผลอเลยครับแต่ว่าเมฆครับเฝ้าอยู่แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโดนอนิเมะไปอย่างง่ายดายเลยแล้วจังหวะนี้ครับสตาร์เรียวอาศัยจังหวะที่
แค่เธอกอดกันได้มากพอ
เพราะรอบสองแล้วเนี่ย
ไดมารุพลาดครับมาอ่าเอาตัวเองแล้วถ้าเก็บโอลาฟได้มันจะไม่ดีนะตรงนี้
สตาร์แล้วแข่งรอบสองแล้วนะแจ็ค
เก่งแล้วเหรอ
โอลาฟเป็นปืนแล้วมาคนเดียวแบบนี้แต่ว่า
เก่งแล้วเหรอเกิบเก่งที่ไหน
รอบสอง
เพื่อนพยายามมาเติมเพิ่มแล้วครับ
เกิ บ
เบบี้บิ๊กตูนนี่ใครเนี่ยพี่ตูนเหรอ
ตรงนี้ครับ
ต้องครับเบบี้บิ๊กตูนพยายามจะกลับมา
ใช่พี่ตูนลงไปแข่งให้
ใช่เหรอ
บริเวณวงตรงนี้ครับแต่ได้มาดูเหมือนจะ
ทราบ
ก็ว่าแล้วทำไมไม่ว่าง
ดันเข้ามาสามสี่คนเหมือนกันไอแซสโตรครับ
เออ
มาแข่งนี่เอง
พยายามกันทางให้เพื่อนอยู่นะครับพอป๊อกเด้งชาร์จธงขึ้นมาแล้วข้างหลังเหมือนจะมีสตาร์คเรวิ่งมาที่คิวฟีดครับเบบี้บิ๊ก
ตัวละครลับด้วยใส่หัวหมี
ครับ
ตูนเมื่อสักครู่นี้เก็บไอแซสโตรกเอ่อไปได้แล้วนะครับ
โอ้ยแล้วเมฆมารออีกแล้ว
เอาแล้วล่ะป๊อกเด้ง เหลงเหลงมาแต่ปืน
เมฆ
อุ้ยนิด
มาทันเวลา
วิ่ง
เดียว
พอดีอย่างกับรู้ใจครับมือปืนจากไดมารูยิงเลี้ยงดีจริงๆป๊อกเด้งครับเก็บธงแรกธงขึ้นนำให้ไดมารูได้ไปที่เรียบร้อยห้าต่อศูนย์ครับ
ไม่ตุ่นไม่มาสับอ่ะ อันนี้คือไม่ได้เนี่ย
ทำไม่ได้โดนปืนยิง
เปกาซัสครับต้องรีบกลับมาเช็คบริเวณธง A ตัวเองเลยนะว่ามีผู้เล่นของทางฝั่งสตาร์เรียวไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ดันไป
เมื่อกี้ใครเป็นปืนลับปะไอ้จุงเหรอ
ตัวปืนอยู่
ปล่อยธงแต่อย่างใดครับสตาร์เรียว
หรือเปล่า
ครับผม
โอ้รอบนี้คุ้มครับไดมาดูเสียไปสามคนแต่ได้มาหนึ่ง
เชื่อยัง เห็นแล้วยัง
เห็นแล้วจุงจิไอ้อะ
ธง
ใช่ครับถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วตอนนี้ครับสตาร์เรียวเอา
ดูหน้าดิไอ้อะ ไม่เห็นหน้ามันทีไรเลยกูรู้สึกได้ว่า
มาที่จะบุกมาฝั่งตรงนี้ทางไปไดแต่ว่า
มันเหมือนคนที่
ปับ
โอ้ไดมา
ที่แบบว่า
เต็มเลยครับสามสี่คนเลยครับแม็กกี้มาคนเดียวจะไหวหรือเปล่าแต่ว่ายูสุครับวิ่งเข้าไปเลยครับแต่มีเปกัสซัสที่เป็นไม้ฟูดักอยู่นะต้องมาดูว่าจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนครับตรงนี้ครับแม็กกี้เข้ามาเก็บเลยครับธงตรงนี้มีแจ็คที่พยายามสับมาอยู่แต่ว่าแม็กกี้
กูเข้าใจอารมณ์มันตอนมันเล่นกับกูอะไอ้อะ เอ้ยจุงมันยิงไม่โดนเลยเหรออ๋อยิงโดนละไอ้เหี้ยนึกว่ายิงไม่
ด้วยครับ ยูสุมาแล้วครับ
ให้
โดน
ดูว่าจะเก็บได้ไหมสตาร์เอาเอา
โอกาสกันหน่อยให้โอกาสกันหน่อยให้โอกาสกัน
แม่
ห้ากลับ
หน่อย
มึงเห็นมันลากมึงเห็นมันลาก
บ้านครับเมย์เยอะแยะ
เย้
มันเดิน
มากมายแต่ว่า
ให้โอกาสกันหน่อย
ยิงลากแม็กมาเลยอะไอ้อะ
แม็กกี้ลีน
ให้โอกาสกันหน่อยเว้ย
ยิงไม่พลาดเลยครับแล้วเก็บธงไปได้เลยครับสตาร์เรียวทำให้สกอร์ขึ้นมาห้าต่อห้าไปแล้วโอ้โหทำได้ดีมากๆครับทาง
อ๋อไม่ใช่จุงนี่ใครวะใส่หัวหมีอะใช่จุงปะ เอาแล้วทำไมคนนั้นมันยืนเฉยอะมันเป็นอะไรอะแคสเหรอ
สตาร์เรียวครับ ปืนยิงดีจริง และจัมโบ้ไล่แม็กกี้ไม่ให้ออกเลยครับตอนนี้เรียบร้อยครับแม็ก
ใจเจเย็นอะ
นี่
โก้
แค่เหรอเจเลน
อ่าแม็กกี้ครับโดนจัมโบ้เก็บไปได้ครับโดยปลาฉลามโอ้โหดัมลูก็บอกว่าเก็บธงผมได้ครับแต่ว่าผมก็ไม่ให้คุณออกวงเหมือนกันอืม
ไม่รู้ว่าเห็นมันยืนค้างอะ
เอ
พยายามตามเก็บตัวหลุดให้ได้อยู่นะแล้วตอนนี้เอาคืนแล้วเปล่า
อเป็นแบบนั้น
คิดถึง feel เก่าๆไหมไม่คิดถึงอะไม่ไม่ไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่
เอาคืนหรือเปล่าครับตรงนี้ครับเมฆพยายามที่ เก็บธงต่อเนื่องเลยนะครับ ขับรถกันรัวๆเลยครับตรงนี้สตาร์เรียวครับ
เพราะว่ามันเหนื่อยจริงมันเหนื่อยจัดเลยไม่ใช่มันไม่ไม่ไม่สนุกนะ
อืม
ตอนนี้
สนุกแต่มันเหนื่อยเว้ย
ครับ
ครับ
ซ้อมเหนื่อยแปดเดือนอ่ะ
สตาร์เรียวนะคือ
แปดเดือนอ่ะ
ก้อนขนาดแต่กันไม่ได้ครับ
เจ็ดแปดเดือนอ่ะเหี้ยเกือบปีอ่ะที่ซ้อมโดยไม่ stream
บริเวณธงบี
แทบไม่ได้ stream ด้วยช่วงนั้นอ่ะ
สตาร์เรียว เด้งขึ้นมาชาร์จธงเหมือนจะมากันสองคน
อ้าวเรื่อง
เอาเรื่องไหมเอาเรื่องเลย
มา กับปืนด้วยแล้วมือปืน
เรื่อง
ยิงคมจะจัดครับเมฆล้มลงไปนอนดุกดิ้นดุกดิ้นอยู่ปอกเด้งลุกขึ้นมาเฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้
โดนหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับได้ก่อนครับปอกเด้งครับเก็บมานานแล้วครับสิบต่อห้าได้มาดูขึ้นนำอีกสักหนึ่งครั้งข้างหลังบีเจวิ่งมาปอกเด้งครับต่อดีไหมต่อไฟดีไหมแต่โดน
โอ้เฮีย
โอ้โห
มาแบบ
ว้าว
โอ้
นี้ครับที่คิวฟิดเพกาซัสครับไอแซสโจ๊กมา
โห เฮ้ยก็ตายอ่ะเพื่อน
วิ่งหาครับต้อง reposition แล้วหนีเลยครับเพราะได้ธงมาแล้วถือว่าทำภารกิจสำเร็จครับและอีกหกวินาทีเท่านั้นครับก่อนที่
อืม
airdrop ลูกที่สามจะตกลงมา
ครับผมแล้วต้องมาดูกันว่าใครจะได้ไปนะแต่ว่าไม่สำคัญเลยครับตรงนี้สำคัญที่ธงมากกว่าที่ตอนนี้ครับไดมารุขึ้นนำอยู่ครับถ้าถ้าไดมารุยัง keep position หรือ keep point นี้ไว้ได้ก็จะไปวัดกันที่ สิบสอง สิบสอง deathmatch ต่อครับแต่ว่าโอ้โหตรงนี้เป็นทอยครับที่เก็บกล่อง airdrop ไปได้ครับสตาร์คเลียว
เฮียมดอ่ะมาไหม
และเบคอนครับเก็บทอยไม่ได้เหมือนกันคือ trade ทั้งกล่อง trade ทั้งคนไปเลยครับตอนนี้แล้วเบอร์เกอร์พยายามที่จะวิ่งออกวงเพื่อหนีไปก่อนเพื่อ
เดี๋ยวเฮียมา
reset ตัวเองก่อนแต่ว่าแพนด้านี่ตามติดเป็นวิญญาณตามเฮียนเลยแต่ว่าเบอร์เกอร์เบิกรถหนีได้ทันเลยครับแต่แต่ว่าสตาร์คเลียวไม่ปล่อย timing มันเสียเปล่าครับเบิกรถแล้วก็เข้ามาที่ธง A ต่อไหม แต่ว่าไดมารุเนี่ยไม่ก็กันกันได้ดีนะมาถมที่ธง A รอกันเรียบร้อยแล้วเลยครับ
ใช่ครับและตอนนี้ครับทางฝั่งของไอแซสโจ๊กชาร์จธงขึ้นมาแบบนี้
เอ้าแต่ว่าธง B ครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ครับ
อ้าว
สตาร์เรียววิ่งมาข้างหลังยูสุปาดโคหาครับจังหวะนี้ครับแม่คนกำลังจะเกิดมาคุมกำเนิดซะก่อนครับไอแซส
ไอ้เหี้ยโดนช็อตเผลอใจ แม่งมาจากไหนวะ
เออ
โจ๊กยังเก็บธงไม่เสร็จครับแต่ตอนนี้ครับจอห์นนิกเข้ามาทำหน้าที่เก็บธงแทนแล้ว
เติมการธงน้อยกว่า
โดนช็อตเผลอใจนะอย่างเงี้ย
คนเดียวครับโดนคิวปิดรอปั๊มอยู่แต่เหมือนทาง
ไง
เฮ้ยปืนถ้าปืนไม่ร่วงคือจบเลยนะโอ้โหเรียบร้อยโดนละ
ฝั่งไดมารุรอบนี้ครับส่งมือปืนมาค้ำอยู่แล้วครับเป็นโอลาฟรอยิงอยู่คมๆแบบนี้จอห์นนิกเก็บธงเรื่อยๆก็เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อย เฮ้ยแต้มทันเหรอทันดิสองธงเนี่ย
เออสองธงธงบีมันเป็นห้าแต้มใช่ป่ะ
สิบห้าต่อห้าไปแล้วครับที่คิวปิดเมื่อสักครู่นี้โจเซฟวันไปเก็บแม็ก
เออห้าแต้มหมดแล้ว
เค แอล มาด้วยเอาล่ะกลายเป็นธง
อ้าวทำไมไปถึงห้าแต้มวะ
ห้าแล้วครับท่านผู้ชมและพี่วอนครับที่ขึ้นนำไปถึงสองธงด้วยกันสตาร์เดียวจะตามทันหรือเปล่า
ครับผมถ้าเก็บตอนนี้น่าจะทันอยู่ครับสตาร์ทเดียวครับแต่ว่าต้องบุกตอนนี้เลยนะถ้าไม่ใช่ตอนนี้คืออาจจะสายไปแล้วก็ได้ครับแล้วโอ
เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นเหรอ
เฮ้ย
ลาฟพยายามยิงเบรกอยู่ตอนนี้เพื่อเอาตัวรอดครับโอ้โหแล้วยิงได้ดีมากโอลาฟในวันนี้ครับ
จะเล่นเดย์ปะเนี่ย
ตัวปืนเนี่ยปูเล่นเป็นปืนเล่นฟรีอะ
ถือว่าเล่นได้ดีจัดๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้แม็กกี้ครับพยายามที่จะมาฝืนเก็บธงอยู่จะได้ไหมครับแล้วมีปืนยิงเบรกอยู่แบบนี้ครับทอย
ไหว ทันอยู่นะเวลาทันอยู่นะ
ทันเวลา
ก็พยายามจะมากันไม่ให้ปากฉลามจะมาแทงได้นะ
เฮ้ยมัน delay กี่นาทีวะธงหนึ่งอะ
แล้วแม็กกี้โดนยิงแบบนี้โอ้โหปืนยิงตัดสวยจัดๆเลยครับน่าจะเป็นแต้มที่สิบของทางสตาร์คเลียวตามขึ้นมาเหลือห้าแต้มเท่านั้นครับตอนนี้เหลือสองนาทีด้วยทันนะ
หกสิบดิ
ใครวะเนี่ย
โอ้โหแล้วตอนนี้ดามาดูก็อนิเมะ
เป็นเซนเหรอเซนมาเล่นปืนเหรอ
แม็กกี้อา อนิเมะเซนทิ้งไปก่อนแล้วตอนนี้เหลือแม็กกี้เพียงคนเดียวแล้วหรือครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับแม็กกี้ก็โดนเก็บไป
ถูกต้องครับตอนนี้นำอยู่
ทำไมดูแบบว่าดูปืนเล่น
ที่ที่เหลืออยู่ แต่ไดมารุครับ
ง่ายๆวะ
สองวินาทีครับก่อนที่จะหมด
ปืนฝั่งนู้นอะไรอะ
cooldown ธงแล้วป๊อกเด้งเข้ามาชาร์จธงต่อเลยครับดูครับเข้ามาต่อยยงต่อยยงเจอเมฆครับแล้วเหมือนจะมีมือปืนมา
ทั้งสองฝั่งเลยอะ แบบแม่งยืนโล่งๆยิงอยู่กับอยู่ใกล้ๆเลยอะ
มันเก็บอีกแล้
ด้วยครับพกปืนมาด้วยเหรอ
ว
โอ้ปืนปืนด้วยเนี่ย
พกปืนมาด้วยเหรอเนี่ยตอนนี้ครับพอกเด้งครับเข้ามาชาร์จธงแล้วครับมีมือปืนยิงเลี้ยงข้างหลังแต่
โว้ยเอ้ย
อยู่สามคนเลย
ดูฮะสากเรียว สาม สี่คนว่ายวนไปวนมา
เอ้ามันนอนยาวเลยเหรอ
นอนยาว
อย่างกับฉลามวนรอบเหยื่อ
อุ้ย
ไม่
แต่
เอ้า
ตายไม่ตาย
สุดท้ายครับ ดูความที่เอามือปืนมาปอกเด้งนอนเก็บสบายๆชิวๆมิวนิกเรียบร้อยครับธงที่สี่ของไดมารุมาไปที่เรียบร้อยและปิดประตู
ได้เฉยเอาแพ้เฮียจบ มันเล่นอะไรวะ
ไม่มีใครไม่มีใครฆ่าปืนนะปืนเล่นฟรี
ชนะของสตาร์เรียวบายโฮจาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่มีใครรู้ปืนเลยฮะ
ใช่ครับไปเจอกันใหม่เดทแมตช์เลยครับ
ต้องถ้าไม่ฆ่าปืนก็ต้องยิงปืนอะ
แล้วผมว่าถ้าเป็นเดทพระเมฆกอบ
ปืนฝั่งปืนลับมันไปไหนหมดวะเนี่ย
ก่อนจากก็อนิเมะปอกเด้งทิ้งไปเลยครับตรงนี้
ไอ้เหี้ยจุงอะไปไหนตอนเนี้ยกูไม่เห็นไอ้จุงเลย
ที่สองเดทแมท
<laughs> ไอ้จุงไปไหนวะ
มาคิดว่าไงยินจะเป็นสตาร์เรียวไหมครับที่มีภาษีดีกว่าไหม
ยังไงเฮ้ย
แต่ว่าแมปมันแมปมันดูงงด้วยแหละ
ในไฟไฟต่อ
ต้องบอกเลยครับว่าถ้าจะเสมอนะถ้าเสมอ
แมปมันแบบว่า เข่าเยอะ แล้วไอ้ไอ้ธงเมื่อกี้ก็รถเยอะบ้านเยอะด้วย
นะครับสตาร์เรียวก็อาจจะมีภาษีดีกว่าก็จริงครับแต่ด้วยสกอร์ตอนนี้เขาตามอยู่สองธงเนี่ยรวมบวกกับ
ครับ
กว่าจะหามุมยิงได้ยากอยู่
เวลาหนึ่งนาทีเนี่ยถ้าจะใช้เวลาเก็บธงสตาร์เรียวนะถ้าจะตีเสมอนะเขาต้องเก็บสองธงสองธงเนี่ยใช้เวลาเก็บธงสิบห้าวิบวกกับเวลา
มองไม่เห็นแต่ว่ายี่สิบต่อสิบแล้ว
cooldown ธงหนึ่งนาทีนะครับรวมเป็นหนึ่งนาทีสิบห้าวิซึ่งไม่ทันละนะครับเพราะฉะนั้นตอน
ฝืน
ตาย
นี้เนี่ยสตาร์เรียวไม่สามารถที่จะตีเสมอกับไดมารูได้แล้วโอ้โหแล้วจัมโบ้เก็บหน้ากล้องสวยงาม
ไม่ฝืดวะ เนี่ยรอเพื่องหลังนิดเดียวเองไม่กี่วิเองนะ
เรียบร้อย
เหลือเกินโอ้แล้วเมื่อกี้สตาร์เรียวจะชาร์จธงก็คือไม่ปล่อยแล้วครับไดมารูก็คุมพื้นที่เอาไว้ได้อยู่หมัดแล้วตอนนี้ดีเจครับจากสตาร์เรียวเข้ามาฝืนเก็บธงต่อแต่ผู้เล่นของไดมารูมาเยอะเหมือนกันแล้วในขณะเดียวกันแพนด้า เค แอล ก็ถูกส่งจากไดมารูไปชาร์จธงกะจะเก็บปิดเรียกว่าตอกฝาโรงกันเลยทีเดียว
คลีนชีทเลยเนาะ อืม
นะครับผม
แต่ติดต่ออีกสองไม่ได้มี
ไอ้จุง
โอ้โหแล้ว
ปัญหา
มันเป็น
เก็บขึ้นมาจนได้นะครับ
อ๋อไอ้ไอ้จุงเหลือเส้นนะ
เอาแล้วไม่ได้ยี่สิบห้าแต้ม
ครับ
ยี่สิบแต่สุดท้ายแพนด้าเค
เลยเหรอเนี่ย อะไรมันทำอะไรกันวะน่ะ
แอล ครับยี่สิบห้าต่อสิบห้าตอกฝาโรงสตาร์เรียวให้หนาแน่นลงไปอีกครับว่าไม่สามารถเอาชนะได้แล้วครับตรงนี้
กันไม่ไหวแล้วเปล่า
ครับผมก็ถ้าเป็นแบบนี้ครับก็จะเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันคนละแต้มนะในวันนี้นะ โอ้โหสูสีจัดๆเลยครับได้ไม่รู้ครับถือว่าทำได้ดีในแมตช์ที่สองนะที่แก้เกมมาได้เลือกที่จะเล่นช้าไม่เล่นโถมไฟเหมือนรอบแรกครับก็ทำให้สามารถเอาชนะไปได้แล้วสกอร์ตรงนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับยินครับ
อืม นี่ครับสามผู้เล่นที่น่าสนใจครับสตาร์เดลโจเซฟวันครับ สิบเอ็ด คิว สอง เดท
อะไรวะ
เพกาซัสจากไดมารู สี่ คิว สาม เดทและเบคอน
เอาจบแล้วเหรอ
เฮ้ยอะปืนปืนปืนบ่
เอาไม่มีเซนเดสเหรอ
มีเหรอ
มีดิมีต่อมาหนึ่งหนึ่งเนี่ย เปล่า
ใช่เหรอมันไม่ได้เสมอเหรอ
ก็หนึ่งหนึ่งไง ก็จบหนึ่งหนึ่งไง ก็ไม่มีไม่มีไม่มีเหรอ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้อ่ะกูไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลย
แค่สองคนเอง
อืม
ธง
เสมอได้ไงวะ
เขาบอกว่าเสมอ
เสมอได้ไงวะไอ้เหี้ย
ก็ก็เก็บแต้มไง
เสมอได้ไงวะ
พลาด เกมสองพลาดเพราะปืนนั่นแหละปืนเล่นปืนเล่นง่ายเกิน
เสมอได้ไงวะกูงงจัดเลยวะ ไม่น่าเสมอนะเอาจริง
อยู่ที่อะไรอ่ะอยู่ที่สี่เหรอ โอ้โหแต้มห่างที่หนึ่งเยอะอยู่นะเก้าแต้มพินยานี่คือแก๊งอะไรนะลืมละ เซริวเก่าเหรอ
ใช่ใช่ แล้วรวดเลยเหรอ เอาเรื่อง
สกอร์เก้าแต้มอะไอ้เหี้ยห่างกันแบบ เจ็ดแต้มอ่ะ
อ่ะขวานซิ่งทำไม อยู่งั้นน่ะ
<laughs> แค่แพ้
อ๋อมีสองทีมมีสองทีม
แพ้สามแมตช์แล้วขวานซิ่งอ่ะ
สองทีมมีสองทีมมีขวาล่างด้วย เปิดได้ไงวะกูงงจัดเลยวะ แบบไม่น่าเสมออะ
Baby come back เด็กพี่เขาไหมหมายถึงว่ายังไงครับ
เฮ้ยเอาทะลุหลอดไปห้าร้อยกว่าบาทเลยเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
เขาให้กูเพิ่มมานะพี่คนนั้นนะ
ยังไงเนี่ย
พี่พี่บีมพี่บีมอ่ะพี่บีมอ่ะเขาให้กูเพิ่มอ่ะ
ยังไง เรื่อง
เอาเรื่องเดี๋ยวอันนี้ก็คือโดนโยกได้ไหม
เดี๋ยวเดินโยกให้โลกลืมอีกเนาะ
<laughs> เดินโยกให้โลกลืมไปนะทางนั้นอ่ะ
เออ